รู้สึกว่าธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นอกาลิโกแบบนั้นเจ้าค่ะคือไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าเป็นของเก่าหรือของปัจจุบันหรือของใหม่
ใช่ใช่ ใช่ก็ ก็อัปเดตจนกระทั่งถึงเวลาสุดท้าย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อที่อายุขัยก็จบไป ดังนั้นอธิษฐานนี่มันไม่ได้ว่าอาจจะอธิษฐานมาแค่ภพชาตินี้ อาจจะอธิษฐานไปแล้วหลายภพชาติ ดังนั้น ที่อธิษฐานไปแล้วในอดีตก็คือทั้งหมดเลยในอดีตตั้งแต่ในอดีตทุกภพชาติที่เคยอธิษฐานไว้ให้แล้ว ทั้งในในอดีตในชาตินี้และในปัจจุบันนี้และในอนาคตจนกว่าจะปรินิพพานดับขันธ์ปรินิพพานไป ก็จบ
อย่างนี้ก็คือเหมือนถ้าสมมุติพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนดับขันธ์ขันธ์ห้าไปแต่ว่าพลังงานหรือคุณสมบัติตรงนี้ยังอยู่ก็คือผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีเมื่อศรัทธาและเชื่อมต่อก็สามารถที่จะ ได้เลยแบบนั้นใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อย่าอย่าดูถูก พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ที่เป็นเป็นเครื่องสัญลักษณ์ แทนองค์ท่าน ตั้งแต่สมัยอดีตปัจจุบันอนาคตที่แต่ละท่านที่ท่านสิ้นไปแล้ว อย่าดูถูกเพราะว่า มันไม่ได้หายไปไหนสสารและพลังงานความบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ในธรรมชาติอยู่ในอยู่ในองค์ท่านนั่นแหละ จนกว่าจะเป็นธุลีไปเป็นผงธุลีไป แต่แม้แต่เป็นผงธุลีก็ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ใน อัมพาตอยู่ในผงธุลีนั้น
หลวงตาถึงบอกว่าให้ให้เราเรียนรู้จากรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ก็คือทุกที่ทุกทุกอย่างที่เราไปในทุกสถานที่เราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เชื่อมต่อกับพลังของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ตลอดอัตโนมัติแบบนั้น
ใช่ใช่แต่นั้นก็อยู่ที่ว่าผู้อธิษฐานเนี่ยในภพชาตินั้นท่านอาจจะยังไม่บรรลุ ก็ต่อต่อไปก็ถ้าท่านในชาติใดชาติหนึ่งท่านบรรลุแล้ว สิ่งที่ท่านอธิษฐานแล้วก็ถ้าก็จะเป็นอัปเดตมาเป็นปัจจุบัน แต่จนกว่าที่ท่านยังไม่บรรลุก็ยังไม่อัปเดตเป็นปัจจุบันก็จะเป็นเท่าที่ท่านมีอยู่เป็นอยู่ อย่างนี้ แต่มันอยู่ที่ท่านจะอัปเดตไหม ถ้าท่านไม่อัปเดตของเก่าก็เป็นของเก่าไป ถ้าท่านอัปเดตของเก่าไปเป็นของใหม่ปัจจุบันก็จะเป็นของปัจจุบันเรื่อยไป แต่ถ้าเป็นความบริสุทธิ์แล้วไม่หายไปไหน อยู่ในธรรมชาติ เพียงแต่ว่าขันธ์ห้าแตกดับหายไปไม่เวียนว่ายตายเกิดได้เป็นทุกข์แล้ว แต่ความบริสุทธิ์ พุทธานุภาเวนะธรรมสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่อยู่ที่สุดในมานี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ครบเพราะว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ว่าสสารและพลังงานย่อมไม่สูญหายไปจากธรรมชาติเปลี่ยนรูปร่างได้ มีหลวงปู่ องค์หนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรหลวงปู่เป็นพระอรหันต์สายหลวงปู่มั่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านเห็นไปเดินธุดงค์ไปในป่าแล้วไปเจอพระพระพุทธรูปที่เขาสร้างไว้เป็นเก่าโบราณมากแตกแตกหักแล้ว ไม่สมประกอบแล้ว มันนานล่วงเวลามาหลายพันปีเป็นพันๆปีแล้วเงี้ย ก็ถ้าก็สงสัยว่า พระ ที่แตกๆหักอยู่ในป่าอย่างเงี้ย ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหมแก ยังมีอนุมาอนุภาพของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณลงลงเหลือรู้ไหมแค่คิดแค่นั้นเนี่ยโลกธาตุ สะเทือนเลยแผ่นดินสะเทือนเรือนลั่นเลยเซ เซเลย ตกใจกราบขอเข้ามา เหมือนสักวันหนึ่งอ่ะ อาจจะมีใคร มาเห็นแล้วว่าผุพังก็เลยนำประกอบขึ้นมาใหม่ปั้นเอาของเดิมแล้วเอาดินเหนียวเอาอะไรมาปูนมาปั้นขึ้นมาใหม่อาจจะ ทำขึ้นมาใหม่ไอ้ที่ผุผุพังแล้ว ดูถูกไม่ได้ เพราะว่าถ้าตราบใดยังยังมี สสารพลังงานเหลืออยู่ก็จะปรากฏอยู่ได้ เพราะถ้าท่านเข้าใจอย่างเงี้ยความศรัทธามันจะไม่ จะไม่งอนแง่นคลอนแคลนมันอยู่ในใจของท่านมันอยู่ที่ว่าท่านเสื่อมศรัทธาไหม ถ้าพวกท่านเสื่อมศรัทธามันก็เป็นกรรมของท่านเอง แต่ถ้าความศรัทธาของท่านไม่เสื่อมมันก็เป็นบุญกุศลของท่านเอง ท่านก็จะถึงที่สุดแห่งมรรคผลนิพพานไปตายแล้วก็เป็นอมตะไปไม่ใช่ตัวเราเป็นอมตะ แต่เป็นนิพพานอย่างเป็นอมตะ เป็นความเป็นนิพพานอย่างเป็นอมตะ สิ่งที่ท่านอธิษฐานไว้ก็ยังอยู่คู่กับธรรมชาติตลอดไป ศรัทธาเท่านั้นน่ะพละห้าอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา จะต้องไม่เสื่อม ถ้าศรัทธาเสื่อมเสร็จแล้วหมดเลย หมด หมด สิ้น น่าเสียดายหลายคนไม่ศรัทธาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิที่แท้จริง ไปศรัทธาพวก สายมูไป ศรัทธาพวกมนต์ดำ ไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝด เสน่ห์อะไรทำเสน่ห์ผีไตโหงผี ตายท้องกลม ไปศรัทธาพวกนอกศาสนา พวกมนต์ดำพวกพวกสายดำก็เรียกสายดำ แต่ไม่ได้ศรัทธาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังแม้แต่เรียน เรียนธรรมแล้วก็ยัง ทำเพื่อความรู้เพื่อความรู้ จริงเห็นแจ้งเพื่อสัจธรรม แต่สุดท้ายก็ไปหลุดออกไปนอกศาสนา ไป ศรัทธาพวก ผีสางนางไม้ไปศรัทธาพวก อะไรต่างๆพวก สายดำต่างๆมนต์ดำ เสน่ห์ยาแฝดคุณสายผีไตโหง พวกที่เขาผีตายท้องกลมอะไรก็ไปศรัทธาพวกนั้นแทน มันก็เลยหลุดหลุดออกไปอีกหลุดหลุดจากศาสนาไป ถ้าถ้าเสื่อมศรัทธาแล้วไปยาวเลย ยาว แต่ถ้ายังอยู่ในศรัทธาแม้แต่ เรามีความรู้สึกนะพุทธเจ้าก็ตรัสเองถ้ามีแค่ยกมือไหว้แค่ใส่บาตรหรือแค่เห็นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วยกมือไหว้น้อมน้อมด้วยความศรัทธาไม่มีของใส่บาตร เขาก็มีโอกาสที่ถ้าเขาตายแล้วมาเกิดใหม่เขาก็ มีโอกาสที่จะมาเกิดอยู่ในพุทธศาสนาได้ มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์นิพพานได้ก็ดูถูกเขาไม่ได้ แต่คนไทยที่อีก อยู่ดีๆฟังธรรมอยู่ดีๆพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สุดท้าย หันไปศรัทธาผีสางนางไม้ผีตายต้องกลมพวก คุณไสยบนดำเสน่ห์ยาแฝกน้ำมันพลายอะไร ศรัทธาที่เป็นเดรัจฉานวิชาชื่อมันบอกแล้วว่าเดรัจฉานวิชาพวกนี้ตายก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะมันเป็นเดรัจฉานวิชา ก็น่าสงสารแต่คนทั้งหลายโลกนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย คนที่เป็นอวิชชา มิจฉาทิฏฐิหลงผิดก็เยอะ นั้นศรัทธาต้องไม่งอนเงียน แค่กล่าวพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิ ข้าพุทธเจ้าขอยืนยัน เลยว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ที่พึ่งอื่นนอกจากนี้ไม่มีแค่นี้จากใจถึงใจ แล้วก็เชื่อในกรรมดีและกรรมชั่วผลกรรมดีและกรรมชั่ว อันนี้ก็บรรลุพระโสดาบันแล้วไม่ตกอบายแล้ว ในสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงแต่คนมันไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็น เข้าใจยังหมอ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะก็มันก็ มันง่ายขึ้นคือง่ายขึ้นเยอะเนี่ยเยอะเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรจากเราเลยแค่ใช้ศรัทธา ศรัทธาว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงศรัทธา เอาศรัทธาของเราเป็นตัวเชื่อมแล้วก็บารมีบุญบารมีของเราเป็นตัวเชื่อมแล้วก็ ขอความเมตตาท่านให้ ให้ช่วยทุกสรรพสัตว์รวมถึงตัวเราเองที่ซึ่งเป็นสรรพสัตว์ด้วยก็ก็ย่อมได้รับผลนั้นเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเจ้าค่ะ
ก็มันจะได้เสมอกันนะไม่รู้สึกแบ่งแยกเรากับสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่แบ่งแยก เสมอกัน เสมอกันเท่าเทียมกัน ในธรรมชาติ ของที่คนไม่เห็นแต่เราเห็นเรารู้เราเห็นเราเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ไม่งอนแงดกอนแขนแต่คนอื่นเขาไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นเขาได้แต่ฟังมันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งสุดท้ายก็เสื่อมศรัทธาไปศรัทธาผีสางนางไม้ศรัทธาคุณไสยมนต์ดำศรัทธาพวกมนต์ดำเสน่ห์ยาแฝดพวกอะไร มันไปเป็นเดรัจฉานวิชาสุดท้ายก็หลุดหลุดไปหลุดศาสนาไป หลุดพุทธศาสนาไป ก็ ภพชาติก็ตอนนี้ก็ยาวเลย ยาวนาน